ลักษณะที่ดูได้ง่ายนะครับ เวลาเรามองไปแล้วรู้ว่าเป็นหนามดำนะครับ ลูกเขาจะป้อม ก้นตูดของเขาเนี่ย เขาจะเป็นแฉกแบบนี้ชัดเจนนะครับ ใครที่อยากจะ หาพันธุ์ใหม่ไปปลูก ผมก็แนะนำโอฉีหรือหนามดำเนี่ยครับ
น้ำดำก็จะเก็บเกี่ยวได้ไวกว่าหมอนทองนะคะ
ใช่ครับประมาณ100 110 วันนี้ก็ได้แล้วครับ
ค่ะ
ครับผม ใครที่ ไม่เคยเห็นทุเรียนหนามดำปลูกแบบบ้านๆนะครับนี่ครับ อันนี้ก็คือต้นรุ่นแรกๆของแปลงนะครับผม ปลูกเมื่อก่อนไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำแบบเต็มร้อยนะครับหนามดำเพราะเราเองก็ไม่รู้ว่า มันจะดีไม่ดีเมื่อ7 ปีที่แล้ว แต่มาปลูกไว้ขุดขายไปเกือบหมดครับเหลือไว้ประมาณ20 ต้น นี่ครับลูกของหนามดำเป็นแบบนี้ครับ ปีที่แล้วเขาป่วยนะครับ ปีนี้ก็เลยไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ลักษณะลูกเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ รุ่นลูก ติดดีนะครับ รุ่น1รุ่น2รุ่น3อันนี้รุ่นแรกครับ รุ่นแรก อันนี้รุ่น2ครับ อันนี้รุ่น3ครับ รุ่น3อาจจะโตช้าหน่อยนะครับ เพราะว่ารุ่นพี่ๆเขากินอาหารนี่ก็ได้ดี ลักษณะที่ดูได้ง่ายนะครับ เวลาเรามองไปแล้วรู้ว่าเป็นหนามดำนะครับ ลูกเขาจะป้อม ก้นตูดของเขาเนี่ย เขาจะเป็นแฉกแบบนี้ชัดเจนนะครับ
แฉกลักษณะคล้ายๆกับ มูซังคิง
มูซันคิงเหมือนกันแต่มูซันคิงลูกทรงจะยาวกว่านี้ แล้วผิวจะเขียว
ค่ะ
อันนี้ผิวเขาจะออกน้ำตาล ครับใครที่อยากจะ หาพันธุ์ใหม่ไปปลูก ผมก็แนะนำโอฉีหรือหนามดำเนี่ยครับเพราะว่าพันธุ์อื่นก็ไม่รู้จะแนะนำอะไร ที่กินแล้วมันรู้สึกว่า ไปได้ แล้วก็มีคุณสมบัติที่ ส่งออกได้
น้ำดำก็จะเก็บเกี่ยวได้ไวกว่าหมอนทองนะคะ
ใช่ครับประมาณ100 110 วันนี้ก็ได้แล้วครับ
ค่ะ
เนี่ยลูกนี้ใหญ่นะครับเนี่ย น่าจะ3 โลกว่า4 โลไม่รู้ถึงไหมนะแต่ลูกใหญ่ น่าจะ3 โลกว่าๆไม่ถึง4 โลครับ แต่ว่ามีเป็นแค่4 ลูก ครับ นอกนั้นก็ เยอะๆก็อาจจะอยู่ประมาณสัก2 โลครึ่งครับ ครับใครที่อยาก จะปลูกพันธุ์อื่น สำหรับคนที่อยากปลูกกระดุมปลูกชะนี ปลูกก้านยาวนะผมว่าอันนี้น่าสนใจกว่า ครับ สนใจกว่าตรงไหนคือ ถ้าเทียบกับ กระดุมนะครับ ผมว่าเนื้อมันอร่อยกว่า ราคาดีกว่า เก็บเกี่ยวได้พร้อมกัน ลองหาไปปลูกกันดูแล้วกันครับ ไม่ผิดหวัง ครับ ปีนี้อร่อยไม่อร่อย เดี๋ยวผมมาชิมให้ดู ไม่ให้ใครมาชิมครับ มันมีน้อย <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่ณัฐมากๆนะคะสำหรับ EP นี้